สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบีนะคะ ในช่องสะใภ้ Austria ผัวแก่เมียสาวค่ะ วันนี้นะคะบีก็จะมี เอกสารนะคะมาแนะนำเพื่อนๆนะ เกี่ยวกับการที่เราจะขึ้นมาแต่งงานกับ ชาว Austria นะคะ ก็คือ เอกสารที่เราต้องทำ ของบีนะคะ บีเคยแต่งงานมาแล้วเนาะหนึ่งครั้งกับแฟนคนไทยนะคะ แล้วก็ได้ทำการหย่า เอกสารของบีก็จะมีประมาณ 8 ฉบับนะคะ ซึ่งเอกสารทั้งหมดก็จะมี 1 คือใบเกิดนะคะ ใบเกิดเนี่ยทุกคนจะมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าของใครหายนะคะ ให้ไปคัดที่อำเภอนะคะ ที่บ้านเรานะ ให้ไปขอคัดเป็นสำเนาถูกต้องนะคะ ทางอำเภอเขาก็จะสแตมป์มาให้นะคะ แล้วก็นำเอกสารตัวนี้แหละค่ะ เอาไปแปลนะคะ ก็คือ 1 ก็คือเราต้องมีทะเบียนบ้านนะคะ 2 ของบีนี่คือแต่งงานนะคะ เคยแต่งงานเคยจดทะเบียนของบีก็จะมีใบบันทึกการหย่านะคะ 3 ก็คือ ตัวนี้ก็คือใบสำคัญในการหย่านะคะ ก็เอามาด้วยเช่นกันนะคะ 4 นะคะ หนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อสกุลนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเมื่อก่อนนี้บีใช้นามสกุลของแฟนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นของบีเองนะคะ แล้วก็ ตัวนี้คือ คำร้องเกี่ยวกับทะเบียนครอบครัวนะคะ ตัวนี้ให้ไปเอาที่ นางเลิ้งนะคะ เขาก็จะทำให้เรานะคะ คัดมาให้ แล้วก็ อันนี้ คือหนังสือสำคัญในการจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อสกุลก็คือจะเป็นทำไมถึงมี2ใบก็คือทีแรกอะค่ะ พอเราจดทะเบียนเราจะเปลี่ยนไปใช้นามสกุลของแฟนถูกไหมคะ พอเราหย่ากันแล้ว เราจะมาใช้นามสกุลเดิม ก็จะมีการขอเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเดิมนะคะ ก็เลยจะมี2ใบนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นแบบรับรองทร 14/1 นะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆไปคัดที่ ให้เพื่อนๆนะคะไปคัดที่ อำเภอค่ะ ส่วนเอกสารอีกฉบับหนึ่งนะคะสำคัญมากๆเลยตัวนั้นแต่บีไม่มีมาให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่าทำไมไม่มีนะคะเพราะว่าตอนบีจดทะเบียนสมรสอะค่ะ ทางอำเภอที่ Austria นะคะเขาได้เอาใบนั้นเก็บไว้ก็คือใบรับรองโสดนะคะคือใบรับรองการโสดของเราอะค่ะเราก็ไปคัดที่อำเภอเช่นกันนะคะแล้วก็ ใบนี้ค่ะจะเป็นใบที่สำคัญมากเลย ในการที่เราไปขอนะคะ ส่วน เอกสารทั้งหมดที่เราได้มาเรารวบรวมมาเสร็จนะคะ เราก็ เอาไปทำการแปลเป็นภาษา เยอรมันนะคะของบีเอาไปทำที่ แม่ละออนะคะคือเขาแปลเอกสารเพราะว่าเขาจะมีล่ามในการแปลเอกสารตรงนี้นะคะเขาก็จะสแตมป์ให้เราเห็นไหมคะนี่เพื่อนๆนะคะสแตมป์ให้เราเสร็จก็คือล่ามคนนี้ได้ผ่านการ เรียนการคัดลอกอะไรประมาณนี้ค่ะว่าโอเค เป็นที่ทางอำเภอยอมรับนะคะก็ คัดลอกและเพื่อนๆแปลเสร็จนะคะก็ เอาไป รับรองนะคะ เอกสารที่ สถาน ที่แจ้งวัฒนะนะคะกงสุลไทยนะคะ เอกสารฉบับนี้ ทั้งหมดเอกสารทั้งหมดที่เราเอาไปแปลมาเนี่ยค่ะ เราจะต้องเอาเอกสารทุกใบนะคะไปรับรอง ตาตัวนี้นะคะตาตัวนี้นะที่บีจะชี้ให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้นะคะเป็นตาอันนี้นะคะก็คือถ้าเราไม่รีบนะคะก็จะคือแผ่นหนึ่งก็ประมาณ200บาทแต่ถ้าเรารีบในวันนั้นเราต้องการรับในวันนั้นนะคะก็400บาทนะส่วนค่าแปลนะคะค่าแปลเอกสารของบีนะ หน้าละนะคะ700บาทนะคะ เอกสารของบีจะมีค่อนข้างเยอะก็เลยจะค่อนข้างเปลืองตรงนี้นะคะหน้าละ700นะคะไม่ใช่ฉบับละนะคะคือ ตัวเนี้ยการบันทึกการหย่าของบีเนี่ยมีประมาณ4หน้า3หน้าก็หน้าละ700ค่ะเขาก็จะแปลซึ่งที่แม่ละออนะคะก็ขอบอกนิดนึงว่าบริการดีมากเพราะว่า1ราคาถูกที่สุด2เวลาพี่ๆเขามีปัญหาในการดูเลขอะค่ะสมมุติว่า บัตรประชาชนเราไม่ชัดเขาก็จะมีการโทรมาถามเราก่อนว่ามันใช่นี้ไหมนามสกุลอาจจะดูไม่ชัดคือ เขาก็จะ ดูแลเอกสารของเราคือเขาอยากให้ออกมา perfect ที่สุดนะคะอันนี้ก็ให้เครดิตของทางแม่ละออนะคะเพราะว่าเขาทำดีดีจริงๆนะคะ ค่ะก็พอเราได้เอกสารแปลออกมาเสร็จแล้วเราก็นำเอกสารทั้งหมดเนี่ยค่ะไปที่กงสุลไทยเหมือนที่บีบอกนะคะถ้าเพื่อนๆไม่รีบก็คือไปวันจันทร์วันพุธเนี่ยค่ะก็จะได้รับแล้วแต่ถ้ารีบก็คือจะรอรับในวันนั้นเพื่อนๆต้องไปแต่เช้านะคะไปแต่เช้าเลยแล้วก็ จะรอรับเอกสารน่าจะประมาณบ่าย 2ค่ะ ก็คือจะได้รับในวันนั้นนะคะ แล้วก็พอเราทำการสแตมป์ของไทยเสร็จนะคะเราก็นำเอกสารทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไป ที่กงสุล Austria นะคะที่อยู่ในไทยนะคะเพื่อให้เขารับรองตาตัวนี้มานะคะตัวนี้นะทุกคนนะ ตาตัวนี้นะคะทุกฉบับนะคะที่เราได้ไปทำการแปล คือของบีอะค่ะทั้งหมดมีเอกสาร8ฉบับนะคะ เขาก็จะ8ฉบับเลยแล้วก็ รับรอง ครั้งหนึ่งเราก็ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับรองในของสถานทูต Austria เพื่อนๆคะ ต้องทำการนัดนะคะนัดเสร็จแล้วก็ถึงจะเข้าไปเพื่อจะยื่นเอกสารตัวนี้ได้ส่วน เอกสารเราสามารถที่จะไปรับเองหรือให้ทางสถานทูตนะคะส่งเป็น ไปรษณีย์นะคะ เรารออยู่ที่บ้านได้ส่วน เอกสารตัวนี้นะคะถ้าเราไม่รีบนะฉบับละ200นะคะแต่ถ้าเรารีบก็คือฉบับละ400เหมือนที่บีบอกนะคะส่วนตาสแตมป์ของสถานทูตเนี่ยค่ะ บีบอกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะอยู่กับว่าค่าเงินของเราอะค่ะมันขึ้นขึ้นลงลงอันนี้เขาจะคิดเป็นยูโรนะคะ ประมาณบีว่าอยู่ที่ประมาณ80ยูโรนะคะต่อฉบับนะคะ ก็ เราจะเอามาคูณก็คือ เราไม่รู้ว่าวันนี้ค่าเงินเท่าไหร่ เราไปณวันนั้นน่ะเราจะรู้ว่าค่าเงินเราเท่าไหร่แล้วเราก็จะเอาคูณ80ไป ของบีมันตกประมาณ 3,000 กว่าต่อฉบับค่ะแล้วเป็นทั้งหมด8ฉบับนะคะที่บีต้องทำ เอกสารตัวนี้ เป็นเอกสารที่ทำขึ้นมาแต่งงานกับชาว Austria นะคะ อันนี้บีมาบอกข้อมูลของ ประเทศ Austria นะคะเพราะว่า บีเนี่ยเคยทำการ เข้าไปค้นข้อมูลแล้วก็พอดีว่า เพื่อนๆนะคะส่วนใหญ่จะอยู่ที่เยอรมันซะส่วนใหญ่เนาะบีก็เลยเข้าไปค้นแล้วบีไม่เจอข้อมูลว่าบีต้องทำยังไง แต่อันเนี้ยที่บีมาบอกเพื่อนๆก็คือประสบการณ์จริงของบีนะคะซึ่งบีได้เจอมาแล้วบีก็ได้ทำมากับตัวเองนะคะ ส่วนเอกสารที่เราทำมาแต่งงานกับชาว Austria นะคะเพื่อนๆ ใช้ฉบับจริงเท่านั้นนะคะ ไม่เอาก๊อปปี้นะคะ คือใบเกิด ใบที่เราขอมาจากทางอำเภอนะคะ ทุกใบค่ะ ใบเกิดใบหย่าใบแต่งนะคะ ต้องเป็นใบจริงเท่านั้นนะคะ คือของ Austria เขาใช้ใบจริงเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้ตัวอย่างหนังสือแสดงสำคัญการเปลี่ยนชื่อเห็นไหมคะ ก็ใช้ใบจริงนะคะ เสร็จแล้วก็มีการแปลภาษานะคะ โดยช่างโดยท่านผู้ชำนาญนะคะ แล้วเขาก็จะสแตมป์ว่าโอเคนะคะ มีตาสแตมป์ของทางคนที่แปลให้เรานะคะ เสร็จปุ๊บบีก็จะเอาฉบับนี้แหละค่ะ เหมือนที่บีบอกก็คือไปสแตมป์ของไทย อันนี้สแตมป์ของ Austria นะคะ เป็นกงสุล เอกสารทั้งหมดนะคะ จะมีอายุแค่ 6 เดือนนะคะ เพื่อนๆจะทำอะไรก็คือให้เพื่อนๆ ให้รอบคอบในระยะเวลาที่เราจะขึ้นมาแต่งงาน เพราะว่าเอกสารมีการหมดอายุนะคะ เพื่อนๆ นี่แหละค่ะ บีก็จะมาบอกทริคเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ว่าสิ่งที่บีรู้มา แล้วก็อยากให้เพื่อนๆติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องสนุกที่พีคกว่านั้น ก็คือการที่เราขึ้นมา แต่งงาน แล้วการที่เราจะขอวีซ่าติดตามขึ้นมาครั้งหน้าบีจะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่าระหว่างที่บีทำเอกสารตัวนี้ขึ้นมาแต่งงานกับชาว Austria นะคะ แล้ว บีทำยังไงต่อ แล้วมีอะไรที่บีต้องทำนะคะ ก็คือเราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ แล้วก็ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ ติดตามบีด้วยอีกคนนึงนะคะ ซึ่งบีจะมาบอก ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับเอกสาร แล้วก็ บีจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าการที่บีอยู่ที่ Austria นะคะ บีทำอะไร ทำยังไง แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แบบไหนนะคะ ส่วน วันนี้นะคะ บีก็เข้าใจว่าบีน่ะ ได้ชี้แจงรายละเอียดให้เพื่อนๆฟังหมดแล้ว ส่วน ครั้งหน้าบีจะมาบอกว่า เราทำเอกสารตัวนี้ขึ้นมาเสร็จแล้ว เรามาแต่งงานนะคะ แล้ว เราจะต้องทำยังไงต่อไปนะคะ เพราะว่ามันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องทำนะคะ แล้วยังไง เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ